เอานี่นะคันนี้นะครับกับเครื่องเขย่าเสกนะ เครื่องเขย่าเขกนะดูนะครับ และน้ำมันไหลกลับสูบที่หนึ่ง เยอะมากนะหัวฉีด ฉีดไม่เท่ากันนะครับผม อ่าเดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับ
One, two, three, come on!
เดี๋ยวเรา ถอดหัวฉีดออกมาเทสซ่อมกันนะคันนี้หัวฉีดรั่วนะครับชัดเจนนะครับผม เครื่องเขย่าเขกนะครับ มาดูสภาพน้ำมันเครื่องนะหรือว่าเครื่องยนต์คันนี้นะ มีรอยไหม้นะ รอยไหม้ที่เกิดนี่น่าจะเกิดจากแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ แหวนรองปลายหัวฉีดรั่วนะทำให้เกิดแรงดันรั่วออกมานะ น้ำมันแห้ง แห้งผิดปกตินะ นี่เนี่ย เพิ่งถอดออกมานะ ติดแห้งเลยนะ สภาพไม่สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรายกหัวฉีดออกมาเทสนะครับ มาดูสภาพ ปลายหัวฉีดนะครับที่ออกมาในโอ้ยโคตรสกปรกเลยนะรั่วแน่นอนนะ แรงดันรั่วออกแหวนแน่นอนเนี่ย บ่ารับแหวน สกปรกจัดเลยนะครับ มาดูนะเดี๋ยวเราจะเทสตัวนี้ก่อน เบื้องต้น เดี๋ยวดูว่าไหลกลับเร็วไหมนะครับ โอ้โหโคตรเร็วอะ ไม่ขึ้นเลยนะปัญหาหัวฉีดชัดเจนนะคันนี้ เดี๋ยวยกยกให้ดูหน่อย เอาเทสเดี๋ยวกด ยกหัวฉีดนะครับ เนี่ยหัวฉีด ฉีดไม่ออกเลยนะครับผม มา ดูต่อไปเอาอีกหัวหนึ่งพอแล้วนะหัวฉีดฉีดไม่ออกเลยนะครับ นี่ดูสภาพแหวนรองหัวฉีดนะฮะ รั่วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่น้ำมันแห้งนะเกิดจาก แรงดันรั่วออกจากห้องเผาไหม้นี่แหละนะฮะ สังเกตที่เข็มนะครับตกไวมากนะฮะ นี่ นี่นะ
ไหลกลับเด่น
ไหลกลับไวมากนะฮะแล้วก็หัวฉีดฉีดไม่ออกเลยฟังเสียงนี่ตันไปแล้วนะสาเหตุเกิดจากหัวฉีดชัดเจนนะอ่ะ เดี๋ยวเราถอดเปลี่ยนปลายหัวฉีดดีกว่าครับ ดูมาดู มาดูปลายหัวฉีดที่ถอดออกมานะครับ เบอร์เป็นเบอร์ เห็นไหมครับ แปดเจ็ดเก้านะครับ แปดเจ็ดเก้าเป็นเบอร์เบอร์ตรงรุ่นเขานะครับ นี่ อันนี้เป็นเบอร์ แปดเจ็ดเก้านะครับ ตรงรุ่นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับผม ปลายเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ มาดูนะเดี๋ยวผมจะเทส กดให้ดูนะว่าเข็มตกช้าตกเร็วนะกด นะ เข็มตกลงช้านะฮะ นี่นะถือว่า สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูการฉีดของหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวไปดูการฉีดนะครับ ต่อสายแป๊บ อ่าเดี๋ยวผมจะกด อ้าวปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับแป๊บหนึ่งอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะจะลองเทสให้ดูหนึ่งหัวนะครับ ตรงนี้นะ ชัดเจนนะครับ เสียงออกแน่นมากนะภาพมองไม่ชัดนะเดี๋ยวเอาถาดออกนะครับ เสียงออกแน่นมากนะ เอ๊ะ ต่างกับจากเดิมเลยนะที่ไหลกลับเร็วนะฮะเอาหัวฉีดตันนะครับ จบ เดี๋ยวผมเทสหัวฉีด เดี๋ยวผมเทสหัวฉีดสี่หัวนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปใส่นะครับผม อ่ะ เทสเสร็จล้างเรียบร้อยนะฮะ ล้างเทสหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนปลายเปลี่ยนปลอกนะฮะ เวลาสวิตนะ เราแนะนำให้เปลี่ยนปลอกทุกครั้งนะปลอกตัวนี้ ถ้า บินหรือบาสึกนะ จะทำให้แหวนรองหัวฉีดรั่วได้นะแล้วก็ทำให้กำลังอัดรั่วออกมานะครับ เป็นการแนะนำอย่างหนึ่งนะ เพื่อ save ค่าใช้จ่ายนะตัวไม่กี่บาทนะแต่ถ้ารื้ออีกรอบก็หลายตังค์นะครับผม อ่ะคันนี้นะดูสภาพนะเดี๋ยวเราใส่หัวฉีดเสร็จนะเราจะ flushing flushing น้ำมันเครื่องเลยนะล้างทำความสะอาดใหม่แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เอฟ ซี เรานะแล้วก็ แนะนำนะตั้งวาล์วทุกครั้งนะ โอเคเดี๋ยวเราจะประกอบหัวฉีดเข้าไปนะครับผม มาดูสาเหตุกันต่อนะทำไมถึงสกปรกขนาดนี้นะคันนี้ กำลังจะประกอบหัวฉีดนะครับทำการขัดเบ้าหัวฉีดด้านในนะ สังเกตไหมครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู ป๊าบ เห็นรอยไหมฮะ นี่นะ ด้านใน บา หัวฉีดนะครับสึกไปแล้วนะครับ มองไม่เห็น เห็นบาหัวฉีดไหมครับสึกนะฮะ ชัดเจนนะฮะมาดูตัวที่ใช้ได้นะครับ นี่นะตัวที่ใช้ได้จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีปัญหาแน่นอนนะคันนี้ถ้าเราใส่หัวฉีดกลับไปนะ ดูสภาพว่าสกปรกขนาดไหนนะรั่วมานานแล้วด้วยนะฮะ จัดใหม่ เดี๋ยวจัดให้นะครับ จำๆไปเลยนะครับคันนี้นะครับ อ่ะกับอาการที่เกิดนะฮะคือ ฝาสูบนะ บางครั้งนะถ้าเรานำไปทำนะก็ไม่จบนะ อาจจะมีอาการเสียงเคก ดังขึ้นมานะ อาจจะเกิดปัญหาแก้ไม่ยอมจบนะหรืออาจจะควันไหลควันขาวได้นะ แนะนำเลยนะถ้าเจอเคสนี้ ยกทั้งฝาสูบจบงานกว่าอ่าแล้วก็ ไม่ซีเรียสไม่เครียดด้วยนะฮะจบแน่นอนนะปัญหาไม่มีกลับมาแน่นอนนะครับ จัดให้ใหม่เลยนะฝาสูบนะฮะนิ่งๆเลยนะ ฝานี่เป็นฝาเซียงกงนะครับผมเป็นฝามือสองแต่รถปีใหม่กว่านะครับ รถปีใหม่กว่าฝาไม่ช้ำนะตัวนี้นะ วิธีการเลือกฝาก็ ดูสวยๆนะไม่ช้ำประมาณนี้นะ ต้องใช้ ประสบการณ์ในการเลือกหน่อยนะ กว่าจะได้ฝานี้ ใช้เวลาเลือกอยู่วันหนึ่งนะคันนี้ เอฟ ซี มานะจาก คลองหลวงจัดให้เนียนๆไปเลยนะครับ อ่ะขณะนี้นะเรา ที่ตรงปั๊มติ๊กเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เช็คระบบน้ำ น้ำยาหม้อน้ำเติมเรียบร้อยนะน้ำมันเครื่อง จะทำการสตาร์ทก่อนนะค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ มาฟังเสียงกันนะคันนี้ รถยนต์ วิ่งมาเขย่าเลยนะเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์เขย่าสั่นนะ เร่งได้แค่สองพันรอบตัดนะเราทำการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดซ่อมหัวฉีดนะแล้วก็ เปลี่ยน ฝาสูบนะฮะ ต่อไปก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เอา ลองลอง ลองดูลองดู ติดขึ้นมาจะเสียงเป็นแบบไหนนะครับ คันนี้ตั้งวาล์วด้วยนะฮะ ประกอบฝาสูบใหม่ก็ต้องตั้งวาล์วอยู่แล้วนะครับ สตาร์ทไปสตาร์ทไปเดี๋ยวก็ติดโอ้ยติดมาแล้วนะ เนี่ย นิ่งกริบเลยนะเครื่อง เหมือนได้รถใหม่เลยไม่ได้เครื่องใหม่เลยนะครับ นี่นะปัญหาที่เกิดนะฮะคือเครื่องเคเขย่าสั่นเร่งได้แค่สองพันรอบนะคันนี้ เห็นเห็นเลย สองอาการนะหนึ่งหัวฉีดสองฝาสูบนะครับ เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยนะคันนี้จะรันทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะนำออกไปวิ่งนะฮะทดสอบ อ่าอัตราเร่งจะดีขึ้นไหมนะ จะวิ่งปูดปาดไหมเหมือนได้รถใหม่ไหมนะครับ เดี๋ยวรันไว้สักพักหนึ่งฮะเช็ครอยรั่วตามจุดต่างๆนะรอยตามข้อต่อนะ ข้อต่อท่อน้ำท่อน้ำมันเครื่องนะที่ถอดออกนะจะจะเช็คให้หมดก่อนนะ แล้วออกไปทดสอบนะครับผม คันนี้นะ สตาร์ท ไม่มีรั่วซึมนะตรวจสอบแล้วนะครับก็ แนะนำ เอฟ ซี นะให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะว่าสกปรกมากนะ คราบเขม่าตกค้างเยอะใน เครื่องยนต์นะก็เลย flushing ก่อนนะคันนี้เราใช้น้ำยาเข้าไป flushing เครื่องยนต์อยู่นะ จะสตาร์ททิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะหลังจากนั้น จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแล้วก็เปลี่ยนกรองเครื่องนะฮะ อ่านะฮะ หลังจากที่เรา ดูตามจุดต่างๆนะไม่รั่วไม่ซึมนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมสตาร์ท run-in ไว้สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากซ่อมนะฮะ ก็ รอบ เครื่องยนต์นิ่งปกตินะฮะไม่มีสั่นไม่มีวูบวาบนะฮะ ต่อไปก็ จะออกวิ่งทดสอบนะครับคันนี้ ต้องวิ่งให้ไกลหน่อยระยะทางไกลๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งออกไปสักพักหนึ่งนะจะดูว่าอัตราการเร่งนะดีไหมนะหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวฉีดนะฮะ ออกมาวิ่งได้สักระยะหนึ่งนะประมาณสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วนะวิ่งมาเรื่อยๆนะ อ่า จากการที่เปลี่ยนหัวฉีดไปนะครับรู้สึกเลยนะว่าอัตราเร่งดีมากนะคันนี้นะ อ่าที่แน่ๆเลยหนึ่งนะ ประหยัดน้ำมันนะครับสองอัตราเร่งดีนะครับ และยิ่งเปลี่ยนฝาสูบตั้งวาล์วใหม่ด้วยอ่าคูณสองไปเลยนะครับ อัตราเร่งยิ่งดีขึ้นมาอีกนะ คันนี้วิ่งได้ smooth มากนะ ไม่มีวูบวาบเลยนะคันนี้นะ ควันไม่ไหลนะฮะ ควันไม่ไหลควันไม่ขาวควันไม่ดำนะครับ หลังจากที่เราทำไปนะวิ่งโอ้โหสุดยอดนะครับ โอเคนะฮะ จบเรียบร้อยแล้วนะครับกับงานซ่อมบำรุงรักษาดูแล เครื่องยนต์นะครับใน D-Max สี่ เจ เค หนึ่ง คันนี้นะอาการที่มาคือ เครื่องเคกเขย่าสั่นเร่งไม่ขึ้น ตัดรอบที่ สองพัน รอบนะครับเข้า safe mode เลยนะว่ารถวิ่งไม่ได้นะ ทีนี้ เอฟ ซี ก็พยายาม ขับมาคานมานะจนถึงอู่นะครับก็ทำการ แก้ไขให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะครับที่เราทำออกมานะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมาวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.